มาแล้วนะครับ 48 วัตต์นะ จ่ายเยอะกว่าที่ระบุอีกนะครับ
ครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัว power bank นะสามารถนำมาใช้งานกับโน้ตบุ๊กได้นะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น DIY Powerbank นะครับ เนื่องจากว่าคลิปก่อนนะที่ผมเอา แบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้านะมาถอดเปลี่ยนไส้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยนะครับมันก็เหลือแบตข้างในของเก่านะ ที่มันไม่เสียนะครับ คือภายในแบตสว่านมันจะมี 10 ก้อนไงแล้วมันเสียไป 2 ก้อน ผมก็เหลืออีกตั้ง 8 ก้อนนะครับ แล้วแบบคือเอามาเช็คแล้ววัดความต้านทานภายในนะครับ วัดความจุ มันก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเสียดายนะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ไปไถๆดูไปเจอเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับนี่ มันเป็น DIY Powerbank นะ หรือว่า Powerbank แบบที่เราเอามาประกอบเองนะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็สามารถจ่ายไฟสูงสุดได้ถึง 45 วัตต์เลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็ การใช้งานยังไงการประกอบยังไงนะครับ นี่นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะซื้อแบตนะครับ แล้วก็เอามาใส่เองหรือว่ามีแบตที่เหลือใช้แบบนี้นะแล้วอยากจะเอามาใช้ประโยชน์นะก็สามารถซื้อ DIY Powerbank แบบนี้นะนำมาประกอบเองได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรแถมให้บ้างนะครับในตัวชุดนะ เวลาซื้อมามันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แต่เวลาซื้อนะครับต้องดูให้ดีนิดนึงนะ เพราะว่าเจ้าตัว Powerbank เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็น PD 20 วัตต์กับ PD ที่เป็น 45 วัตต์นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมซื้อมาเป็นรุ่นที่เป็น 45 วัตต์เลยนะครับ ก็ชาร์จได้ไวหน่อยนะครับผมรูปร่างหน้าตาเวลาที่เราซื้อมามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีไขควงมีชุดน็อตแถมมาให้ข้างในนะ แล้วก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีไฟฉายให้ด้วยนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแถบ LED อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟฉายแล้วก็มีหน้าจอนะครับ แสดงผลสถานะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูนะครับ ว่าภายในชุดเนี่ยนะครับเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เวลาเราซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีตัวอุปกรณ์อยู่นะครับ เวลาถอดก็คือเปิดจากด้านบนขึ้นมานะครับ มันจะมีฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดข้างหลังออกมานะครับ ก็จะเป็นฝาปิดใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือให้เป็นไขควงนะครับ กับน็อตให้ 1 ชุดนะครับ สำหรับเจ้าเครื่อง power bank รุ่นนี้นะครับ จะเป็น power bank แบบ 45 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ต่อกันแบบอนุกรมนะครับ กัน 4S นะครับ แต่ละเซลล์ก็คือขนานกัน 2P นะครับ ก็คือขนานกัน 2 ก้อนเนาะ เดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูนะครับขั้วลบนะครับเขาจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็คือลบมาบวกนะครับ เป็น B1 นะครับ ตรงนี้นะครับ B1 ก็คือเซลล์ที่ 1 นะครับ แล้วก็อนุกรมกับอีกคู่หนึ่งนะครับ คือมันจะอนุกรมทีละคู่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เป็น B2 ตรงนี้ นะครับ พอ B2 เสร็จเนี่ย มันจะมาต่อข้างล่างครับ ต่อข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็น B2 เหมือนกันนะเขาจะเขียน B2 เหมือนกันแสดงว่าขั้วบวกตรงนี้นะครับขั้วบวกด้านบนตรงนี้ที่อนุกรมมาแล้ว2ชุด4ก้อนเนี่ยนะครับเขาจะมาต่อข้างล่างตรงนี้นะครับตัวข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะอนุกรมอีก2ก้อนขึ้นมาเป็นขั้วบวกตรงนี้ก็จะเป็น B3 นะครับ B3 ขึ้นมาตรงนี้ขั้วสุดท้ายเลยก็คือออกมาเป็นขั้วบวกหรือว่า B4 นั่นเองนะตรงนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะขนานกันทีละคู่นะครับครับในการคำนวณความจุหรือว่าเลือกซื้อแบตเตอรี่นะครับเวลาที่เรานำไปต่อใช้งานหรือว่าเวลาที่เรานำไปใส่กับตัวเจ้า power bank แบบนี้นะครับเขาจะต่อกันในลักษณะ 2P นะครับก็คือขนานกัน2ก้อนแบบนี้สมมุติว่าแบตเตอรี่ของผมซื้อมาก้อนละ 2,500 นะถ้าขนานกันนะครับมันก็จะเป็น 5,000 นะครับแล้วแต่ละชุดมันก็จะขนานกันแบบนี้นะครับมีแบบนี้จำนวน4ชุดนะครับแล้วก็เอาแต่ละชุดมาอนุกรมกันนะครับโวลต์มันจะเพิ่มนะแต่ตัวกระแสเนี่ยนะครับหรือว่าแอมแปร์เนี่ยมันจะเท่าเดิมก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะเพราะฉะนั้นนะครับ power bank ของเราก็จะมีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมส่วนโวลต์นะครับก็แล้วแต่ว่าตัวเครื่องนะเขาจะปล่อยเป็นโปรโตคอลแบบไหนออกมานะครับซึ่งโปรโตคอลที่สามารถทำกำลังวัตต์ได้สูงสุดก็คือ 45 วัตต์นะเดี๋ยวผมจะนำมา test ให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับสามารถปล่อยโปรโตคอลนะครับ ไฟแบบไหนออกมาบ้างนะครับผมโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรานำมาประกอบกันนะครับสำหรับวิธีการนำแบตเตอรี่นะครับตัวก้อน 18650 เนี่ยนะครับไปใส่เนาะสามารถทำได้ง่ายมากๆเราจะเริ่มจากช่องที่เป็นขั้วลบตรงนี้ก่อนนะครับสล็อตลบตรงนี้นะครับก็คือคู่นี้คู่ที่1นะครับ นี่ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปเป็นคู่เลยนะครับอย่างนี้นะครับดูบวกดูลบให้ดีนะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ B2 ขึ้นมาก็คือตรงนี้นะครับ B2 ก็คือข้างบนนะครับเราจะใส่เรียงแบบนี้นะครับ จะใส่เรียงแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับต่อมานะครับจาก B2 ก็จะมาต่อตรงนี้นะครับเป็น B3 ตรงนี้นะก็คือต้องมาต่อช่องนี้ นะครับเราจะต่อค่อยๆเพิ่มไปทีละคู่นะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็คือมาช่องสุดท้าย ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ พอใส่เสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็สามารถหมุนได้นะให้มันลายมันออกแบบนี้นะครับจะได้สวยๆนะอย่างนี้ แล้วเวลาประกอบก็คือฝามันก็จะปิดแบบนี้นะครับอยู่แบบนี้นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเวลาประกอบเสร็จอ่ะมันกด ใช้งานยังไม่ได้นะครับเราต้องทำการ activate ตัวระบบก่อนนะ activate ยังไงก็ง่ายมากๆเลยครับแค่เราเอาตัวสายชาร์จนะมาเสียบชาร์จรูใดรูหนึ่งนะปุ๊บมันก็จะทำการ on ขึ้นมาหรือว่าเริ่มใช้งานนั่นเองนะครับผมนะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการประกอบตัวฝาปิดก่อนนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัว power bank แบบเนี้ยนะมันจะมีให้เลือก หลายแบบนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อก็ดูชนิดของแบตให้ดีอย่างเช่นของผมเป็น 18650 นะครับผมก็จะซื้อ power bank นะครับที่เป็นสล็อต 18650 แบบนี้มาใส่แล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันจะวัตต์เยอะกว่านี้มันจะเป็น 100 วัตต์หรือไงเนี่ยแต่แบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันจะเป็น 21700 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแบตมันจะก้อนใหญ่กว่านะครับก็เลือกให้ตรงตามความเหมาะสมของเพื่อนๆนะ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ท้ายเข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่ท้ายเข้าไปมันก็จะประกบแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าก็คือใช้สไลด์นะครับสไลด์ท้ายเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ประกบเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดฝาบนนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆเนาะทำการไขน็อตเข้าไปแต่ว่าไม่ต้องไขแน่นนะเอาแค่พออยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว นะครับสวยไหมนะครับ สวยทีเดียวนะเหมือน power bank แบบปกติเลยอะนะครับช่องที่ต่อ output ก็จะมีทั้งหมด4ช่องนะ USB 1 USB 2นะครับเป็น USB Type A เนาะนะครับ 3.0 นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Type C นะครับออกทั้งหมดนะครับ45 วัตต์เนาะเดี๋ยวลองวัด กำลังไฟดูนะครับว่าจ่ายโปรโตคอลอะไรบ้างนะครับผมนะครับแต่ก่อนใช้งานเนี่ยนะครับเราต้องทำการเสียบตัวนี้กดไม่ติดเพราะผมยังไม่ได้ activate นะผมก็ต้องเสียบปลั๊กชาร์จครั้งนึงก่อนนะครับพอเสียบปุ๊บมันจะขึ้น100อย่างนี้นะครับทีนี้นะครับเวลาใช้งานก็แค่กดตรงนี้ทีหนึ่งมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกแบบนี้แล้วทีนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี LED ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแถบตรงนี้นะครับเวลาเราจะเปิดให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ค้างไว้นี่ครับ อย่างสวยนะครับ คือเหมาะกับพวกแคมปิ้งอ่ะนะครับเพราะว่าไอตัวผัดแบตแบบนี้นะมันสามารถถอดออกไปชาร์จกับพวกโซล่าได้ไงมันก็จะเป็นไฟฉายในตัวนะเห็นไหมนะครับเวลาปิดก็กด ค้างไว้นะครับทีหนึ่ง นี่แค่นี้นะครับถ้าเรากดนะครับแล้วปล่อยครั้งเดียวมันจะเป็นบอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับถ้าเรากดค้างก็คือเป็นเปิดปิดไฟตรงนี้นั่นเองนะครับใช้ง่ายเนาะนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัว USB tester นะตัวนี้ทำการ test นะครับผมก็จะเสียบเข้าไปที่ช่องนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะวัดให้ดู2ช่องนะครับช่องนี้ก่อน นะครับ อันนี้แล้วผมก็จะกด test นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรโตคอลที่เขาแสดงออกมานะมันมีอะไรบ้างนะครับ โปรโตคอลตรงนี้มาเลยนะ5โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นไหมนะครับแล้วก็9โวลต์ 12 แอมป์นะครับแล้วก็5โวลต์9โวลต์ 12 แอมป์นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครบเลยนะครับ12โวลต์อันนี้40 วัตต์นะครับ หัวเว่ยนะครับ แล้วก็เป็น Q2 Q3 ก็มาครบนะครับ Q3 ก็คือประมาณ20โวลต์นะ 19.96 นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นพอร์ตที่เป็นUSB นะแต่ยังไม่รองรับ PD ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของ PD นะก็คือด้านท้ายตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าออกเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับเนี่ย แล้วผมจะลองเสียบดูนะช่องหนึ่งแบบนี้นะครับก็คือเสียบเข้าไปที่ตัว test ของผมแบบนี้นะครับผมก็จะกด run นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการเรียกโปรโตคอลนะในการชาร์จนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะเนี่ยที่เรากำลังเอามาประกอบเนี่ยนะครับ มันจ่ายไฟเท่าไหร่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ PD 3.0 นะ 48 วัตต์นะ จ่ายเยอะกว่าที่ระบุอีกนะครับ จ่ายเยอะกว่าที่โอเคไว้นะครับ แล้วก็ของ Apple เนี่ยได้อยู่แล้วนะ 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์นะครับ เนี่ยก็จะบอกหมดเลยนะครับ Samsung 9 โวลต์ 12 โวลต์นะครับ หัวเว่ยมาครบนะครับ 40 วัตต์เหมือนกันได้เหมือนกันเนาะนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัว USB Type A ตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น PD 3.0 นะ 48 วัตต์ ซึ่งสามารถเอาไปชาร์จพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าพวก iPad ได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะครับที่นี่เดี๋ยวลองมาลองเสียบดูนะครับ เนี่ยนะครับ เสียบมันก็ชาร์จได้อยู่แล้วครับ พวกเนี้ยนะครับ เนี่ยจะขึ้นสัญลักษณ์ตัวชาร์จขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการลองชาร์จกับโน้ตบุ๊กดูนะครับ นี่ผมเปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัว power bank นะเสียบ คั่นกับตัว power meter ไว้นะครับ เราจะได้รู้ว่ามันจ่ายวัตต์เท่าไหร่เนาะนะครับ ผมก็จะเสียบแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้เสียบแล้วนะครับ ตอนนี้วัตต์ที่ขึ้นนะครับ นี่ อันนี้คือจ่ายจริงแล้วนะครับ ก็จ่ายที่ประมาณไม่เกิน มันยังไม่นิ่งนะเดี๋ยวผมลองเปิดไวหน่อย นี่ครับ 40 วัตต์เลยนะครับ อันนี้คือผมเปิดโหมดชาร์จไวนะครับ ก็จะสังเกตได้กับตัวคอมพิวเตอร์ผมนะว่าตอนนี้ผมเปิดโหมด Rapid Charge อยู่นะครับ ครับเราก็จะเห็นได้ว่าตัว power bank นะ สามารถนำมาใช้งานกับโน้ตบุ๊กได้นะ เพราะว่า โน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันชาร์จอยู่ที่เต็มที่เลยได้100 วัตต์อะแล้ว power bank นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยนะครับประมาณ 60 วัตต์นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจ่ายประมาณ 45 วัตต์นะครับ เราก็จะเห็นจาก power ตรงนี้ว่ามันจ่ายอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ จ่ายไฟอยู่ 20 โวลต์นะ 2 แอมป์นิ่ง ๆ เลยนะ เห็นไหมนะครับ แล้วก็จ่ายอยู่ที่ 40 วัตต์สำหรับการเสียบชาร์จ power bank ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเติมไฟเข้าไปใน power bank ตัวนี้สามารถใช้หม้อแปลงนะครับ ได้มากสุดก็คือ 65 วัตต์นะ รองรับไฟตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 20 โวลต์นะครับ นี่นะ ตามสเปคที่เขาระบุไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันสามารถนำมาใช้งานได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองอะ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าแบตมันเสื่อมปุ๊บเราก็ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็เปลี่ยนก้อนใหม่เข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับก็โอเคเลยนะ ผมชอบนะครับ แล้วก็ได้ใช้ของที่เหลือใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับนี่ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลกับเพื่อนๆที่กำลังมองหา DIY Powerbank แบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็ถามว่าใช้งานได้ดีไหมผมว่าใช้ดีเลยนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้อะไรได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะครับผมนะครับ เอาไปแคมปิ้งอะไรก็สบายเลยนะ สามารถ custom เองได้นะครับผมครับยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว